ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนมะไฟนะครับ ตอนนี้ที่แปลงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงหมู่เก้าคลองพลู ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ดู มาดูว่าวันนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น แปลงนี้ทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี นะครับ ก็คือธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ รับรองว่าท่านที่ได้ บริโภคได้กินนะครับ ผลไม้จากสวนนี้ สวนของผมเนี่ยนะครับ รับรองว่าปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เราใช้ ธรรมชาติดูแลล้วนๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้มะไฟนะครับ วันนี้ที่พามาดูนะครับ วันนี้มี น้องๆนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ มารับนะครับ มะไฟไปขายนะครับ ท่านที่อยากจะทานนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ว่าน้องเขาไปขายตรงไหนบ้าง นะครับ เนี่ยครับมะไฟเป็นเหรียญทองนะครับ ต้นนี้ วันนี้น้องเขากำลังเก็บครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาเก็บยังไงนะครับ นะครับ ดกมากนะครับ ขออนุญาตชิมสักลูกก่อน เหรียญทองตัวนี้หวานแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บไปเนี่ย พรุ่งนี้มะรืนนี้จะหวานกว่านี้เยอะเลย ให้มันลืมต้นหน่อย เขาเรียกว่ามันให้มันลืมต้นก่อน เนี่ยเห็นไหมครับ ลูกสวยๆเลย ลูกสวยมากครับ อืม โอเคเลยครับ รสชาติดี เป็นมะไฟพันเหรียญทองครับ ครับ เดี๋ยวก็จะพาดู บรรยากาศ นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีเฉพาะมะไฟอย่างเดียวนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีเป็นมังคุดนะครับ มังคุดก็กำลังบางบางลูกก็สุกแล้ว นะครับ มันจะออกไม่พร้อมกัน นะครับ ลูกแก่ลูกสุก ลูกกำลังเล็กๆอยู่ก็มี นะครับ นอกจากมังคุดแล้วก็ยังมีกระท้อนครับ มีกระท้อนแล้วก็มีลำไยบ้าง มีเงาะนิดหน่อย มีกล้วยนะครับ กล้วยก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะพาชมตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ รับชม ให้กำลังใจนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่องอธิภัทร นนทภานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ วันนี้เปลี่ยนจากทำงานในห้องแอร์นะครับ ก็มาดูเข้าสวนกันนะครับ ที่แปลงนี้ก็อยู่คนละที่นะครับ กับที่ผมทำเป็น สวนผสมอีก แปลงหนึ่ง อันนั้นอยู่ที่บ้านนะครับ ตรงนี้ที่แปลงนี้ก็จะเป็นมะไฟนะครับ หลักๆก็มีมังคุด มีกระท้อนนะครับ ลูกสวยงามมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การเก็บก็ไม่ยากครับมะไฟครับเก็บอย่างนี้ครับเนี่ย เก็บไม่ยาก แต่ว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีมดบ้างนะครับมีมดแล้วก็ต้นเขาจะสูงเพราะว่ามะไฟเนี่ย เขาจะเป็นแต่โคนเลยนะครับยันยอดเลย นะครับการเก็บก็ไม่ยากครับ เก็บมัดมัดอย่างเงี้ยต้นหนึ่งน่าจะได้เป็นร้อยสองร้อยโลดูแล้วนะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่มะไฟ ปกติเขาก็ดกทุกปีนะครับแต่ปีนี้พิเศษก็คือระบบน้ำครับก็ต้องขอบคุณกรมชลประทานนะครับทำน้ำมาจากอ่างของน้ำไหล เรามีน้ำเพียงพอใช้ตลอดปีนะครับแล้วก็พี่ลงเขาก็ดูแลดีนะครับพี่ชายผมดูแลดีปล่อยน้ำเข้านะครับน้ำเขาก็มีใช้ตลอดปีนะครับ มะไฟเขาก็เลยเต็มนะครับผลไม้ปีนี้เนี่ยเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ขายได้แล้วครับในยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้หลายคนอาจจะบอกว่า ถ้าอยากให้ผลไม้ ได้ผลดีต้องบำรุงใช้เคมีสูตรนั้นสูตรนี้ นะครับเนี่ยเป็นการพิสูจน์ได้แล้วครับว่าเราไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับให้ธรรมชาติเขาดูแลล้วนๆนะครับเพราะว่า น้ำพอนะครับแล้วก็ ปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีก็คือใบของเขาเองเนี่ยครับ ใบของมะไฟเนี่ยพอถึง อ่าพอถึงหน้าที่เขาเราเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยได้ใบเขาก็จะแห้งครับ นะพอใบแห้งใบเขาจะร่วงหล่นใบมะไฟเนี่ยมัน ใบเขาหนานะครับใบใหญ่เนี่ยครับใบดกนะครับพอบอใบเขาร่วงลงอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะอยู่ตามเนี้ยนะครับเราไม่ได้เก็บกวาดเอาไปเผาไปทำลายนะครับ พอเราปล่อยน้ำมามันแห้งมันก็หมัก นะครับหมักเป็นเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามะไฟเนี่ยใบของเขาเยอะนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยได้อย่างดีเนี่ยครับเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ยยี่สิบบาทสามสิบบาทขายได้แล้วครับ หนักนะครับลูกใหญ่ลูกหนักครับได้ราคาดี นะส่วนส่วนราคาที่สวนที่ผมขายเนี่ยก็อยู่ที่ให้น้องเขาจัดการเองนะครับคนซื้อก็คือเรา ค้าขายกันแบบมิตรภาพแบบพี่แบบน้องนะครับสวนผมไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของราคานะครับเอาเอาเป็นว่า คนที่เขามารับซื้อไปขายเขาอยู่ได้เขาได้กำไรเขาพอได้ได้ค่ารถได้ค่าโน่นนี่นั่นเพราะว่าเขาต้องไปนั่งขายใช่ไหมครับส่วนเราเนี่ยก็ ก็ ดูแลต้นให้เขา นะครับซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็มีมีแม่ค้าจับจองกันเยอะนะครับในส่วนของ ผมก็ใครมาก่อนก็ให้ก่อนใครทักใครมาถึงก่อนเราก็ให้ก่อนเลยนะครับไม่ได้มีการกะเกณฑ์อะไรมากมายนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าน้องเขาเก็บอะไรยังไงนะครับเนี่ยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นพ่อค้าเจ้าแรก น้องชายกับน้องสาว เดินทางไกลพอสมควรน่าจะเกือบร้อยโล กว่าจะมาถึงนี่ นะครับเขากำลังเก็บนะครับการเก็บก็ไม่ยากครับ แต่มันจะมีอุปสรรคเผื่อมีมดไม่รู้มีมดแดงป่ะน้อง ปีนี้มดแดงเยอะไหม เออดีดีดี ปกติมดแดงมันจะเยอะ เนี่ยลูกสวยๆครับ ลูกสวยๆก็จะต้องมีอุปกรณ์เราก็คือบันไดครับ ถ้าไม่มีก็ก็จะเก็บได้เฉพาะช่วงล่างๆนะครับข้างบนก็จะเก็บไม่ได้แล้วครับ ทีนี้ต้นแรกต้นแรกน่าจะครึ่งต้นละ ครึ่งต้นเราก็ได้หนึ่งสองสามสี่สี่ลังละสี่ลังก็น่าจะใกล้ๆ ใกล้ๆอ่าได้ประมาณร้อยนิดๆนะครับ ร้อยโลละ เพราะฉะนั้นต้นนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าโลได้นะถึงสองร้อยโลได้ ก็ดูนะครับพอ พอเก็บปุ๊บเราก็เอามาใส่ลังครับแพ็คใส่ลังเลย อันนี้ก็คือการ อันนี้พามาดูการเก็บมะไฟนะครับของ น้องชายน้องสาวนะครับมาเก็บมะไฟ ปีนี้หวานนะครับเพราะว่าน้ำถึงน้ำดี นี่ครับการเก็บตรงนี้ก็จะช้าหน่อยเพราะว่ามันต้องปีนเนาะ มันต้องปีน ยังดีโชคดีว่าปีนี้มดไม่เยอะ บางปีเขาจะต้องเอาไอ้ปูนขาวอะน้องเขาต้องเอาปูนขาวมาโรย นะครับ เก็บ นี่อากาศก็ ไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่ามีร่มของเขาอยู่เราใช้ยางรัดนะครับ นี่ดูวิธีการเก็บนะเก็บใส่ลังเห็นไหมครับ เยอะมากเลย น้องชายกับน้องสาวเขามาช่วยกันน่ารักมากเลย เสร็จแล้วก็นี่ครับใส่ลัง ใส่ลังนะครับแล้วก็เตรียม ขึ้นรถ มัดมัดมัดนะครับ ลูกสวยมากปีนี้เป็นปีที่มะไฟลูกโตที่สุดเลย เพราะว่าปีนี้น้ำดีน้ำถึง ชลประทานเขาทำน้ำมาปีนี้ใช้เป็นปีแรก น้ำดีมากมะไฟก็เลยเต่งตึงสวยงาม นะมาดูมังคุดเลยครับมังคุดลูกสวยๆ โอ้มังคุดกระดกปีนี้ มังคุดนี่ คนจองขายไม่ทันสักปีเลย เก็บไม่ทัน มังคุดก็มีหลายต้นครับมีเยอะอยู่ แต่มะไฟอ่ะต้นหนึ่งมันออกลูกเยอะเนาะ ดูลูกลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ใกล้แล้ว โอ้ลูกน้นสุกแล้วต้นน้นสุกแล้ว มันต้องปีนซะมั้งเนี่ย พาดู นะครับ ลูกสวยๆ ต้นมังคุด มังคุดของเราเองครับสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวมาเก็บมังคุดก่อนลูกมันมีลูกสุกแล้ว โอ้ลูกสุกแล้วครับสุกแล้วข้างบนสุกแล้ว แล้ววันนี้จะปีนเก็บมังคุดครับ เดี๋ยวเรามาเก็บมังคุด มังคุดเนี่ยต่ำๆครับลูก ลูกใหญ่ๆเห็นไหมครับลูกใหญ่ๆลูกนี้ลูกนี้สุกแล้วครับเนี่ยเก็บได้แล้ว อืม นะครับ ได้แล้วครับ มังคุดที่บ้านเราเอง อันนี้ก็ปลอดสารพิษปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเห็นไหมครับ คุดมังคุด โอ้อยู่สูงๆนี่จะเอาได้ไหมเนี่ย เอาบันไดมาเก็บ เอาบันไดมาเก็บไปแล้ว เอาไม่ถึงเอาไม่ถึง แล้วเก็บลูกต่ำๆก่อน เก็บเอาลูกต่ำๆก่อนนะครับ ดูก่อนจะถึงป่ะ เราก็จะเก็บเอา ลูกที่เขาอยู่ต่ำๆก่อน ตอนนี้เริ่มทยอยสุกแล้วครับแต่ก็ยังไม่เยอะนะครับมีมีสุกบ้าง ลูกสวยๆมีลูกเล็กบ้างโตบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุกแล้วครับสุกเก็บได้ อันนี้ก็ต้องมาแต่งกิ่งให้เขา กิ่งไหนที่แห้งที่ตายแล้วก็โอ้ข้างบนเยอะเลย สุกเยอะเลยครับ สุกเยอะแล้ว ลูกที่สวยอย่างนั้นนะครับ นี่ลูก เก็บให้ดูประมาณนี้ก่อนนะโอ้ล่วงล่วง เดี๋ยวตะกร้อเดี๋ยววันหลังเอาตะกร้อมาสอยครับตะกร้อมาสอย โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เราพามาชม เกษตรอินทรีย์ของเรานะครับ เป็นสวนมะไฟแล้วก็มังคุดนะครับ ก็พามาดูวิธีการเก็บมะไฟนะครับ ว่าเขาเก็บยังไงสับแพ็คใส่ลังยังไงนะครับ ลังหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ โลครับ วันนี้น้องเขามาเก็บครึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บเต็มวันครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ